รอบสุดท้ายแล้วนะฮะรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะจบนี่เราจะไปจะว่าไปก็เริ่มหิวข้าว
Okay, let's go.
บ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีบาเลตด้วยโอ้ my god เฮ้ยทำไมหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยบาเจอบาอะไรแบบว่า
ทำไมหมดนี่หว่า บ้าเอ้ย ไม่ดีครับไว้หมด โอเคสองสามเป็นหกเจ็ดแปดโอเค เอาเรื่องชุดกินเขาจะกิน ทำยังไงจะเข้าแคนอย่างง่ายๆแบบง่ายๆไม่ต้องเทสเลยก็ดูเลเวลสาม
Headshot.
ไม่สนใจไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะสมัคร วี พี ส่ง วี ง่าย ที่
Triple kill. Headshot.
โอ้โหเกือบไปแล้ว เต็มเต็ม
โอ้ โห
Chain killer.
ดิมี่ใส่หน้ากากอะไรนะ
มันปลาขี้หมาอัดหน้าอืมสามวันจะหมดแล้วเนี่ย
บาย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 
เสียใจมากมาก
เอ็กเอ็กนั่นไง X X X แตกเลย
ไม่มันปลาขี้หมาใส่ดีมอ่ะ
เก็บเรื่อง
เอ้ยมันปลาขี้หมาใส่อ่ะ
เฮ้ยฝั่งไหน
ฝั่งนู้น
โอ้
การ เว้ยเป็นขี้หมาไม่ใช่ขี้หมา
เวมัน
ใช่มันเป็นเด็กขี้หมา
เด็กที่ไหน โอ้โห
แห้งเหลืองหน่อยเลย
เฮ้ยตัวแม่งกระพริบอยู่
ไอ้เว้ยอ้าวไม่ใช่อ้าวถูกแล้วนี่มา
อ่าเอ้ยยิงติด เฮ้ยทำไมรู้สึกตัวมันอยู่
เฮ้ยมันไม่ตาย เว้ยมันปาขี้หมาอีกแล้วเว้ย ตายไปละขี้หมาหายเลย
บายบายกินขยะอ้ว
เออ
วี พี เบอร์สามสมัครอย่างไร สมัคร วี พี ธรรมดาแล้วก็ส่งของเพื่อเป็น วี พี การเป็นเลเวลสามแค่นั้นเอง
Stopper. Double kill.
ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่วะ โคตรโหเลยทีเดียว
มามาเออ อ้าวไบร์ทอยู่ฝั่งนู้นเหรอเนี่ยเพิ่งเห็น นึกว่าอยู่ฝั่งเดียวกันมาตลอด
เออ
ก็ไม่เจอเลยอ่ะ
ไม่เจอหรอกที่เป็นคนดังที่ต้องหลบซ่อนตัว
อ๋อที่แท้ก็ออกมาไม่ได้นี่เอง ฮะเวไก่
เวมันเด็กขี้หมา
เวขี้หมา ปลาก็ไม่โดนโอ้
Headshot.
อยู่ดีเจอตัวทนแล้ว
อ่าเดี๋ยวโดนมีดดึงหรอก เอ้ายังมีคนนั่งอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้แย่
Double kill.
ครับ
จัง เวขี้หมา
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนฮะปาระเบิดแล้ววิ่งหนีฮะ
จะตะวันกดกดกดเวกตะเวกเป็นทตะเวกเวก
โอ้ ไม่ไม่ไม่ได้หรอก
เลี้ยงเป็ดกันเถอะ
เลี้ยงเป็ด เอา
ใช่
แอะ
เป็ดน่ารัก เลี้ยงเป็ด ซื้อเป็ดเลย โอ้ มันมันมันคาบอมนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยได้เลยได้เลย เอ้ยรู้มากรู้มาก
เอ๊ เราเห็นน่ะไม่ใช่นายก็ต้องเป็นเวแหละ
รู้มากนะเนี่ยชักเริ่มรู้มากเกินไปแล้ว เข้ามา เออ
จะทำอะไรได้
เรียน
แป๊บแป๊บตายแป๊บแป๊บตาย
เอ้าจบแล้วเหรอ
เนี่ย
จบเร็วจัง
โทษทีฝั่งพี่